สวัสดีค่ะ สวัสดีกับวันหยุดนะจ๊ะ <laughs> คุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกๆท่านเห็น เห็นเห็ดที่อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าจ๊ะ คือแบบ นะ เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บเห็ดกันนะจ๊ะ สวยไหมโป๊ยเซียน เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยค่ะ โป๊ยเซียน เช้านี้เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ เห็ดนางฟ้าภูฐาน สุดยอดมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกเห็ดมาเนี่ย นะ เพาะเห็ดมาซื้อมาเนี่ย ซื้อมาเลี้ยงแล้วรดน้ำเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบสุดยอดมากๆเลย ดูดู ดูจากผลผลิตที่เขาออกมานะจ๊ะ เยอะมาก ให้ตายเถอะ เฮ้ย ตื่นเต้น ข้างล่างยังมีอีกเยอะเลย ดูสิคะ นี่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  โอ้โห จริงๆ จริงๆ มันจะเป็นจุกใช่ไหม มันจะเป็นจุก จุกที่เขาใส่หลอดหลอดมาน่ะ แต่ด้วยที่แบบเราอยากให้เขาออกมาเยอะๆนะ ผ่านไปสักสองอาทิตย์ เราเอาจุกออกแล้วก็ปาดถุงให้มันกว้างขึ้น ตรงนี้เสียดายมากเลย เราไปฉีกมัน ก็เลย เสียไปนะคะ ดูสิคะคุณผู้ชม โหสุดยอด ข้างล่างก็มีนะ สั่งมาจากในเพจ Facebook นะคะ ยี่สิบก้อน ยี่สิบก้อน ก้อนละยี่สิบบาทนะ ถ้าซื้อยี่สิบก้อนก็ลดให้สิบบาท แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น รดข้างบนนะ เราเอาผ้าคลุม ตอนที่มันยังไม่มีดอกเนี่ย เราเอาผ้าคลุม ปริน ฮัลโหล ฮัลโหล ปริน สวัสดีค่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋จาก พี่รักยิ้ม พี่รักยิ้มดู ยูยูยู พี่รักยิ้ม Prince how are you? Prince, how are you? I miss you. สุดยอด Very good, very good มาก ๆ เลย Prince Prince flower the beautiful.
The beautiful Happy Miss Bunny เห็ดจำเห็ดมาแล้วจ้า เห็ดจะเห็ดมาแล้วจ้า เห็ดจะเห็ดมาแล้วจ้า เห็ดมาแล้ว มามา ใครอยากจะซื้อนะคะ เช้านี้จะตัดเห็ดขายนะจ๊ะ <laughs> Prince Dave เดฟสวยไหม ร้อนมาก เย่เย่เย่ปีนไอฮอส ไอฮอสมากเลย เอ็กเอ็กเอ็ก chicken chicken rabbit rabbit ตะมุตะมิแหกถุงออกเลย ใช่ แหกถุงออกเลยค่ะคุณผู้ชม มีแค่ยี่สิบก้อนเองนะ กินไม่ทันเลยแหละค่ะ นะคะ ทุกๆท่าน มะหมี่ซื้อเห็ดมาจากในเพจ Facebook นะจ๊ะ ก็เอามาลดน้ำได้สักสองอาทิตย์นะ เรามาแค่จุกออกนะ เขาก็จะมีจุก เขาจะมีจุกตรงนี้ใช่ไหม เราก็ดึงจุกออกแล้วเราก็ดึง ดึงสำลีที่เขาอุดมานะ มันจะมีเม็ด เม็ดข้าวฟ่างนะคะ ทุกๆท่านนะคะ มันจะมีเม็ดข้าวฟ่างแล้วก็ดึงออก ดึงออกให้หมดนะ ใช้ ใช้ช้อนแคะ ใช้ช้อนตูดช้อนแคะนะคะ แคะออกให้หมดนะ แล้วก็ลดน้ำ อย่าให้น้ำเข้าไปในจุกนะคะ อย่าให้น้ำเข้าไปในจุก มันจะชุ่มฉ่ำ มันจะเกิดเชื้อรานะ มันจะเน่าอะไรอย่างนี้ ลดเฉพาะข้างบนนะ เอาผ้าคลุมไว้ น่าจะประมาณสองสัปดาห์นะคะ ที่ ที่เราจะต้องเอาผ้าคลุมไว้ด้วยผ้าเปียก แล้วก็พอผ่านสองสัปดาห์ไปเราดูแล้วว่า น่าจะออกละ แล้วก็เอาจุกออกแล้วก็ปาด ปาด ปาด ปาดปากถุงนะ บาง บางคนเขาก็ไม่ปาดนะ แต่มะหมี่ปาด พอมันปาดออกมาแล้วสิ่งที่ได้มันก็คือแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม ให้ตายเถอะ เยอะมาก ดู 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 ยัง ยัง ยังต้องอีกสักประมาณวันครึ่ง ก็คือวันอังคารเช้าก็น่าจะได้เก็บ นี่นะ กินไม่ทันเลยล่ะ ข้าง ข้าง ข้างในก็มีเห็นไหม ข้างในเห็นไหม เห็นไหม เยอะแยะเลย นี่ด้วย อย่าให้เขาชุ่มฉ่ำมากนะคะ เห็นไหม โอ้ เยอะแยะเลย ให้ดูชัดๆ โอ้โห มันจะเก็บกินไม่ทันเลยแหละเดี๋ยวเผื่อแผ่เพื่อนบ้านไป ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่ตายไปก็มีนะนี่เห็นไหม ที่ตายไปก็มีนะเพราะว่า มันค่อนข้างเยอะ <laughs> แออัดยัดเยียดออกมาไม่หมด เนาะพี่ยิ้มเนาะของพี่ยิ้มก็ ของพี่ยิ้มก็ออกประมาณนี้แหละเยอะแยะมากมายเลยกำลังหิวข้าวค่ะต้มซี่โครง มี
รอครับ
หมูเกือบไหม้
อืม
<laughs> สุดยอดเลยเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะเรามาเก็บกัน
วันนี้ต้องโทรมาเดี๋ยวผมโทรไปบอกเพื่อน ใช่
ปิ้นปริ้น
ถามโทรแล้วก็
สวยไหม
อ๋อ เราเราตั้งตั้งข้อต่อมาใช่ไหม เราไป
ร้อนมากให้ตายเถอะ
เราตั้ง ปากคือ ผมน่าจะได้โทรศัพท์มาอยู่พอพรุ่งนี้
สุดยอด
เราไปแยกให้ตั้งโต๊ะให้ แต่ว่าไม่ได้บอก
จะบอกว่าซื้อมาแค่ก้อนละยี่สิบบาทนะจ๊ะแต่สิ่งที่ได้มันเกินคุ้มเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มนะ <laughs> สั่งมาเพิ่ม ทำกับข้าวให้อร่อยนะจ๊ะ เก็บได้แล้วเนาะ อืม แต่อันเล็กๆเรายังไม่อยากเก็บเลยนะ อ่ะมาแป๊บเดียวนะคะมาแป๊บเดียวสิบนาทีนะ แต่พาไปดู พาไปดูผักหน้าบ้านดีกว่า ดูผักหน้าบ้านนะ นี่เตรียมไว้จะผสมดินปลูกชี ผักบุ้ง ผักบุ้งสวยสวยใช่ไหม หอมหอม ปริ้น I for you I for you ปริ้นสวยไหม The beautiful The beautiful flower ผักชี Yeah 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 สวยสวย สวยใช่ไหม <laughs>
เอาน้ำแข็งสิบบาท
อ่ะ แต่เราจะขอตัวลาลงกันนะคะ พามาชมเห็ดแป๊บหนึ่ง พามาชมเห็ดแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไม่เก็บยังไม่เก็บนะคะ ยังไม่เก็บ แต่ค่อยเก็บ หอมค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ทำเมนูยำเห็ดให้ให้ให้คุณสามีกินดีกว่าเนาะ ยำเห็ดใส่หมูสับ ปริ้น กลับกล้องให้ให้ชมนะคะ กลับกล้องก่อน กลับตรงไหนเอ่ย ปริ้น <laughs> สวยไหม สวยมากเลยค่ะ กุหลาบใช่ไหมอืม กุหลาบก็สวยเอ้ นี่ก็สวยนะ เนี่ย สวยมากเลย แต่เห็ดสวยสุด เห็ดสวยสุด <laughs> เห็ดสวยสุดนะ เห็ดสวยสุดเลย ดูสิคะ ภูมิใจมากๆเลย โอเค สมควรเก็บเวลานะ เดี๋ยวมามีขอตัวลาลงนะ ร้อนมาก ฮอต ฮอต ไอ้นี่เขาตายนะ นี่เขาตาย บ๊ายบาย ปีน บ๊ายบาย see you see you soon ปริ้น ท่านใดสนใจก็ไปสั่งในเพจ Facebook ได้นะจ๊ะ ก็ละยี่สิบบาท แต่สิ่งที่ได้มามันคุ้มมากเลย นะ สวยงามมาก บ๊ายบาย ปิ้น บ๊ายบาย Sweet dream ปิ้น ปิ้น sweet dream. Thank you so much. Thank you for watching. <laughs>